สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับลาวประตูชัยแล้วก็ลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับพี่ๆก็ เป็นแนวทางสีลาวเช้านะครับผมท่านใดชื่นชอบนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็มีพี่ๆท่านหนึ่งเนาะคอมเมนต์มาบอกว่าหาที่เสี่ยงโชคไม่มีเลยนะครับก็ นะครับที่ที่ห้องผมนะครับเนาะที่ห้องผมหรือว่าน้ำตะทองก็รับเสี่ยงโชคอยู่นะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางลาวเช้านะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผม ก็ที่ผมลงให้ในในช่องทาง YouTube เนี่ยก็คือเกือบทุกๆแนวทางนะครับเนาะก็ลองเข้าไปสอบถามดูก่อนได้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบแนวทางลาวเช้านะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะครับ ลาวประตูชัยนะครับผมไม่ห้ากับหนึ่งผลที่ออกเจ็ดเก้าหนึ่งกับสามหนึ่งนะครับรอบแรกของเรามาก็ปังๆเลยนะครับพี่เนาะ ใครรุ่นที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับในตัวเน้นตัวเจาะ ก็ที่เกิดถ้าเกิดใครจับวินเนี่ยพี่ๆถ้าเกิดใครจับวินเนี่ยสมมติว่าใครชอบในรอบไหนเนาะแล้วจับวินเนี่ยแตกสามตัวนะครับเนี่ย นี่ครับหนึ่งเจ็ดเนาะกับเก้าเนี่ยนะครับ ก็มีไม่กี่ตัวเนาะมีหนึ่ง มีหกมีเจ็ดมีเก้ามีห้านะครับเนาะก็ ห้าตัว นะครับเนาะห้าตัวเด่นเนาะห้าตัวเด่นและสี่ตัวเด่นเนาะนะครับถ้าเกิดใครจับวินเนี่ยแตกสามตัวนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกหกห้าสามเจ็ดศูนย์นะครับของเราเสียดายไม่มีไม่มีเจ็ดศูนย์นะครับเน้นศูนย์หกเนาะ อืมนะครับ อันนี้ก็หกห้าหกห้ามาอยู่ข้างหน้านะครับผม หกไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนนะครับลาวประประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวนี้ผมให้สองกับหกนะครับพี่ๆผลที่ออกนะครับสี่เก้าหนึ่งกับหกศูนย์นะครับเก้าหนึ่งอีกแล้วเนาะ หกศูนย์ หกศูนย์ไม่ได้ให้นะครับพี่ๆสองศูนย์ให้แต่หกศูนย์ไม่ให้นะเออแปลกนะครับเนาะ สองไม่มานะครับใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกศูนย์นะครับ มาตัวเด่นสองรอบแล้วนะครับส่วนลาวextraให้เจ็ดกับหนึ่งนะครับผลที่ออกสี่เก้าห้าแปดเก้านะครับอันนี้หลุดไปนะครับเน้นเจ็ดแปดเนาะออกแปดเก้านะครับผม อืมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทาง เมื่อเช้าวันที่ สิบสองเนาะนะครับส่วนแนวทางเช้าวันที่สิบสามนะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> ลาวประตูชัยนะครับผมให้ศูนย์กับหกนะครับพี่ๆตัวเน้นหกสอง หกเก้าแล้วก็ศูนย์สองนะครับ นี่เนาะ ส่วนลาวสันติภาพนะครับให้แปดกับสองนะครับให้แปดกับสองตัวเน้นแปดศูนย์ แปดห้าแล้วก็สองเจ็ดนะครับ นี่เลยนะครับไปแบบเร่งรีบนะครับพี่ๆเพราะว่าเพราะว่าผมโหลดนานไม่ได้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์เน็ตไม่ดีนะครับถ้าเกิดคลิปยาวคลิปยาวแล้วจะโหลดช้านะครับพี่ๆ เนาะ ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับ อีกหน้าจะเป็นลาวประตูชัยอืมประชาชนลาวนะครับประตูชัยอีกแล้วนะครับ ประชาชนลาวได้ศูนย์กับหกเหมือนกันนะครับตัวเน้น หกหนึ่ง หกเก้า ศูนย์หนึ่ง นะครับพี่พี่ ส่วนลาว extra นะครับให้ศูนย์กับสี่รูดศูนย์นะครับตัวเน้น ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สี่แปดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆเนาะ เช้าวันที่สิบสามนะครับ ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางในรอบเช้านะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ